ผมได้แปรยติตัดงบของ งบประมาณรายจ่ายงบกลางไว้ ก็คงเป็นคำถามที่จะสอบถามจากเพื่อนกรรมาธิการนะครับ ที่ทำหน้าที่แทนพวกเราทั้งสภาในการไปตรวจสอบการใช้จ่ายเงินของรัฐบาลในปีหน้า เรื่องที่หนึ่งครับคือผมสงสัยเรื่อง ที่เราตั้งปีหกเก้านะครับว่า เราจะชดใช้เงินคงคลัง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ล้าน ซึ่งผมเข้าใจว่าเพื่อนๆไปทำหน้าที่อยู่สองเดือนเต็มครับด้วยความเหนื่อยยากเนี่ยคงมีคำตอบนะครับว่า ในปีหกแปดปีนี้ เราล้วงเงินคงคลังไปใช้อะไร หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ล้าน และมีบทเรียนหรือยังครับว่า ปีหน้าจะไม่ล้วงอีก เพราะว่าถ้าเป็นการล้วงมาเพื่อจ่ายเงินเดือน จ่ายค่ารักษาพยาบาลจ่ายรายจ่ายที่เพื่อนสมาชิกพูดพูดมาหลายคนนะครับผมคิดว่าก็จะเป็นการกระทำงบประมาณที่ ไม่รอบคอบครับ ไม่ตั้งหลักให้เพียงพอ กลับมาต้องใช้ล้วงเงินคงคลัง ซึ่งเป็นความประมาทในการทำงบประมาณ เรื่องที่สองที่ครับที่ผมติดใจอยู่หนึ่งครับ ค่าใช้จ่ายเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างความเข้มแข็งของระบบเศรษฐกิจ สองหมื่นห้าพัน ล้านสิ่งที่เราตั้งใจมาในสภาก็คือสะท้อนความเดือดร้อนประชาชน ผมอยากเรียนถามคณะกรรมาธิการครับว่า ในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างความเข้มแข็ง ผมคงไม่เห็นเรื่องทำถนนทำสะพานขอต่อตรงนู้นตรงนี้นะครับ เพราะว่าเราผู้แทนต่างจังหวัดทั้งหมดที่นั่งในนี้รู้ครับว่า วิกฤตที่เกิดขึ้นทางเศรษฐกิจที่รุนแรงที่สุด ปีนี้ครับท่านประธานท่านก็รู้ดีครับว่าผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำที่สุด ตั้งแต่ข้าว ยางพาราลำไยเงาะทุเรียนมังคุดและเนรนาดมาหมดทุกประเภท คราวนี้ถ้าเราจะมียุทธศาสตร์ ในการกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างความเข้มแข็ง ผมก็อยากเรียนถามกรรมาธิการพวกเรานะครับว่าท่านมองยุทธศาสตร์ตรงนี้ไว้ว่า ทำยังไงราคาข้าวข้าวเกวียนละ สี่พัน ขนาดนี้ ขยับขึ้นไปได้ เนี่ยคือการสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจ ลำไยที่กิโลละบาทและปลายฤดูแล้วขึ้นมาเท่าไหร่ไม่รู้ทำยังไงให้เขายืนอยู่ได้ ผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ตรงที่สุด และก็น่าจะมีผลมากที่สุด เงินก้อนที่สองครับที่ผมต้องเรียนถามกับ ท่านเพื่อนสมาชิกครับ ก็คือเงิน สำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น ผมคิดว่าปัญหาประเทศชาติเรามีเรื่องหลักๆสองเรื่องครับ ในวันนี้ หนึ่งคือเรื่องเศรษฐกิจ เศรษฐกิจที่น่ากังวลคือเศรษฐกิจฐานรากเศรษฐกิจของเกษตรกรเรื่องที่สองครับ ความมั่นคง ปัญหาที่ถูกก่อกวนจากประเทศเพื่อนบ้านก็พูดตรงๆอ่ะเขารู้กันหมดแล้วครับคือประเทศกัมพูชาเพราะผมคิดว่า ความจำเป็นในการสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉิน เพื่อนกรรมาธิการมองเห็นไหมครับว่า เรามีเรื่องฉุกเฉินสองเรื่องครับ เรื่องที่หนึ่งคือผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำนี่ประชาชนคนยากคนจนทั้งประเทศ กำลังซื้อจะกลับมาถ้าเรารู้จักใช้เงินฉุกเฉินหรือกระตุ้นเศรษฐกิจแก้ปัญหาเศรษฐกิจลงไปถูกจุด เรื่องที่สองก็คือความมั่นคงและอธิปไตยของชาติ ผมเคยอภิปรายตั้งแต่วาระแรกครับว่า วันที่ผมอภิปรายเริ่มเกิดกรณีพิพาทกับเขมร ผมเรียนไว้แล้วครับว่าวันนั้นเรากำลังพิสูจน์ครับ ว่าเรามีทหารไว้ทำไม และปฏิเสธไม่ได้ครับ การลุกล้ำเข้ามาวาง ระเบิดในเขตประเทศ เรานี่ เป็นการประกาศสงครามใจไกล เพราะฉะนั้นท่านต้องเตรียมรับมือกับเรื่องนี้กับเงินที่สำรองไว้ ขณะเดียวสุดท้ายที่จะถามก็คือ งบต่างๆที่ผมพูดเมื่อสักครู่นะครับ ไม่ว่าค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล ค่า ช่วยเหลือลูกจ้างเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญเงินเลื่อนเงินเดือนและเงินกรับวุฒิของข้าราชการ ท่านซักเลยยังครับตัวเลขที่ตั้งมาวันนี้เพียงพอ ไม่ใช่ปีหน้ามาล้วงเอาเงินคงคลังอีกนะครับ แต่ยังไงก็ตามผมต้องการทราบครับเงินคงคลังที่ตั้งชดเชยปีหน้าแสนสองหมื่นกว่าล้านนะเราใช้อะไรไปบ้าง เพื่อผมจะได้กลับไปบอกกับประชาชนครับว่ารัฐบาลจึงจำเป็นจริงๆ จึงต้องล้วงกระป๋องอมสินลูกมาใช้กันครับ